เฮ้ยเราไม่เจ็บ
ช่วยด้วย
กำลังม้วนเลยเฮียกำลังลำเลย
เฮ้ยใครอะกูเห็นตัวมึงข้างหลังกู มึงมากับกูแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเราเรา
ฮือ ไอ้กูว่ากูมาเดินมากับไอ้ป่อข้างหลังใครวะ สวยเอเอ เอ เอ อูอูอู จีเดปังตั้งแต่งแต่ดีกงเก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอินเดียไอ้สัตว์
ไหนแล้ว
แปดสิบแปดสิบ
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้เฮ้ยแวนแวน
โทษทีเพื่อน
มีอีกมีอีก
เฮ้ยหลังกูโอเคครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เฮ้ยจัดจี้เฮ้ยจัดเอ้ยมันวางไม่ทันวางไม่ทันวางไม่ทัน
วางไม่ได้วางไม่ทันวางไม่ทันวางไม่ทัน heaven heaven heaven
หมดแล้วไอ้ติคุยโต
วู้
เฮ้ยแล้วก็หัวจุก
เฮ้ยมันเท
สองตัวเมน
นิดเดียวเฮ้ยข้างบนอีกตัวปะ
ของเราของ ของเราแว่น
ไม่รู้ในไซส์สามตัวเลยทั้งนั้น
Planted.
ซ้ายมือตัวหนึ่งป๊อ
เฮ้ยโอ้โหโอ้ยคิวเต็มปืน บอลหนึ่ง บอลร้อยห้าสิบ
ไอ้ไม่ทำกูหลุดไหนเลยไอ้เหี้ยลองมาลองแฟดแปลงเดี๋ยวไอ้เบงไม่ต้องระเบิดนี่
เดี๋ยวไม่ได้ระเบิดแต่ละครั้งเลยไป มึงอยู่กับพวกกูจริงวะเนี่ย
เอ้า เฮ้ยสายแซม
อุ้ย เอ้ย
เนสห้าสิบเอ้ยเจ็ดห้าสิบ
เลือกไม่ถูกเลย ยิงตรงกลาง
โอ้โห
โอ้โหไอ้เป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียว
กูต้อง ต้อง
ไอ้
เฮ้ยแปดสิบแปดสิบไม่เฮ้ย
ข้างบนไอ้เหี้ย
ข้างบนตาย
ไม่
ตาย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 
ไม่ทำไมเหลือแค่เนี้ย
ไม่ทำเทรด
เจ๊เดียวสอง
โอ้โห
แม่นจังหวะเจ๊
โอ้โห อ๋อ เอา บนน้ำแข็งบนน้ำแข็ง
เฮ้ย
ขอย้ำตายตาย
ไอ้สองไอ้สอง
สวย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 
ไอ้เหี้ยหมากูเห็นแบบไอ้เหี้ยหางม้ายาวๆมันโผล่ออกมาเมื่อกี้
แล้วเมนตีครบเลย เหี้ยมันก็ครบ
กูเห็นทั้งตีไหน
เอ้าตายเฉย
โคมึงเอาอย่างนี้เลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโปโปเพื่อนตาย
ไอ้ปอไอ้ปอตาย สวย
เอาหัวด้วยนะ
ไอ้ปอแบบว่า
ไอ้พวกมึงทำอะไรเพื่อน
มันไอ้นี่
มึงแทง damage มันทำไม
กูเข้าใจแล้วคือถ้าสู้แล้วเลือดไม่เท่ากันมันไม่สมศักดิ์ศรี
เออไม่ใช่เสียหลักสีไว้เบค
ที่
มึงทำทำไม
กูไม่รู้มันโลเหรอ
ก็ป่วยอยู่ร้อยสี่
อ้าวไม่ได้ยิน
มึงเอาหัวมันด้วยอ่ะ
เออมึงเอาหัวเมื่อกี้
ไปกับเพื่อนกูหรือเปล่า โอ้โหไหววะ
โอ้
ให้กูเม็ดเดียว
โอ้ my god แต่ฝั่งนู้นพิเศษชุบมันยังตายไม่เท่าเยี่ยโอมอะ
นี่
เออ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโดยลีดตัวเปิด
ลงไปก่อนลงไปก่อนกูจะไประเบิด
ไม่ได้ละ
เอ้า กูตาย
มันหัวแตกไม่ตายได้ไง
อ้าว
หกสิบหกสิบ
อ้าวเฮียแพ้เฉย
ไอ้เหี้ยร้อยสิบร้อยสิบสองไม่ตายไอ้ทำศพกูโอ้ยเจ็บปวด
โอ้โห
โอ้ยอยู่พิซซ่าเรียตัวหนึ่ง พีคแม่งเลย
อ๋อมันไม่
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เอช็อต
ตาย
เฮ้ย
It's your love share
พร้อมนะเพื่อนหนึ่งสองสาม
สวย
ได้ผลว่ะบีม
หน้ากูเจ็บ
สามเลยวะน่ะ
สวย
เอ้ย
เฮ้ย
สอง
สวย
จริงเสร็จด้วย
อันติโอม อันติ
กด
ต้องไม่
โอม
ไข่ก่อน
ต้อง
กดไข่กดไข่โอ้โหไม่กดไข่บายบาย
ต้อง
มีบายมีบายมีบาย
ไปละใจใจใสใจใส
เฮ้ย
ไม่ต้อง
อ๋อ
โอ้
ไม่ต้อง
โห ย้ายแล้ว มาละพี่กูมาเอ็นดี้แฟกเกอร์โอดีที่โอดี
ไอ้หันมาฮิวหน่อย
ซีที
โอ้พ่อมาแล้วแล้ว
ซีทีซีทีเลน่าซีทีเลน่า
ไป
เฮ้ยร้อยสามเก้าร้อยสามเก้าร้อยสามเก้าไซเฟอร์ ไซเฟอร์ร้อยสามเก้าเพื่อนตรงนั้นแหละการเด้น ไม่มีคนดูหลังอะนะ
ออฟออฟอยู่ข้างบน
สวยไป
กูชื่อไป
ออกมา แบบไซเฟอร์นี่
หกสิบเล็ก ประมาณหกสิบ
กูชื่อไป
เอ้ยกูกูกู
กูชื่อไป
เออไป
กูได้
ขวาขวาขวา
กูชื่อไปเฮีย
โอเคโอเค
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยอะไรวะไอ้เฮีย
พี่ดิกู
เข้าไปแล้ว
ไม่โดนแผดด้วย
กูฆ่ามันฆ่ามัน
มาแล้ว นี่บอลหน่อย
เก้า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  โอ้โห That's so rude
เอ้
you are Thai
ย no
maybe <laughs> There you go yeah
lady girl
พี่เดียดออกไปก็
เยี่ยมแมน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
<laughs>
มีมีอยู่มีอยู่
มี
ต้องเอ้ยออกมันออกมันออก
โอ้ย อืม
ยี่มัน
พอว่ะ
สวยบีมเลย สวยเมนตายตายลึกสอง
แบ็กไซด์สองตัว
สวยสวย
ตรงกล่องตรงกล่อง
ร้อยสี่สิบสี่สิบสี่สิบ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
อื ม
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
คมปัด
จีจีว่ะจีจีว่ะ สวยละ
เฮ้ยไอ้นาย
เราต้องมาเริ่มมาเราต้องเป็นแบบนี้แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ร้อยแปด
กูกูหมด
เฮ้ยแว่นนั่นไปอีเพื่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
นะครับ
เดี๋ยวมาทีเดียวสี่อ่ะขึ้นนำเลย
เอาเอาเฮ้เอาตัวแรกก่อนไอ้เหี้ย
อะไรอมกูชอบ
คำคุณคุ้นเหมือนตอนที่เล่นอีกเกียกับ เอาเอาตัวแรกก่อนกอฟ
โอ้ย
เอาเอา
เอาไม่ใช่
โอ้ย
ระวังมิดพี่ระวังมิด
ตกใจแว่นยิง
บีเหี้ยไม่ได้ยิงสักนัด
บอมบอม เออสวยพี่
ไม่ตกใจไม่ได้แค่แว่นยี่แซม อยู่ดีก็ยิงตรงนี้ไอ้สัตว์
โอ
จริงด้วย
้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่
น้องไป
พี่เบ๊ก
เหี้ยเรดาร์แม่งแบบมาจุบกูหนึ่งที ไม่น่าใช่จัดปะ โอ้จัด
ชัดจริง
โอ้โ
โอ้โ
เลย
ห
ห
ผมพี่
ไอ้เหี้ยมังกรไอ้สัตว์หัวฟ้าไปเลยเหี้ย
โอ้ยอย่างนี้ได้สองเฮ้ย
รีบรีบรีบ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้ my god
พรีเมียมช็อต
โอ้ my god
เกือบตาย
กูไม่อยากอยู่ใกล้พวกมึงละกูขอไปเติบโตดีกว่า
ไอ้เหี้ยมิดเขาเดือตีง่ายๆเราตีไปโคตรกาก ทุกด่านเลยสัสเฮ้ยเหี้ยก็ยัง
เฮ้ย
เฮ้ยเบค
แล้วขอขอโมงมีได้ป่ะขอโมงมีได้ป่ะ
รองเท้ากูซื้อมาผิดยี่ห้อ
ได้เพื่อนตอน
มึงทำเสียงหลุดเหรอ
ใช่
ว้าย
มีพาหน่อยเพื่อน
กูแล้วพารานอยดิ
เฮ้ยพี่มันคู่อะพี่
อ้าว
โอ้ยโอ้โหยังไม่ชุบเดี๋ยว สวยพี่
อ้าวน้อง
โลมากโลมากแล้วเดี๋ยวตาย
รายการมันเฮ้ยระวังแถบเฮ้ยโอเมนทีพีที่บ้านมัน
วับวับครับ
ตาย
สวยพี่
ตายตายมี
ซ้าย
สวยพี่
โอเมนิกโอมีโอเมน
โอเมนโอเมนล่าสุด
สวย
โอ้โหกูสไลด์ทีไรมันยิง
โอ้
ตลกมากพวกคนเนี่ย
เอาที่จะตาย
โอ้สองตัวข้างบน
แต่ปิด
เฮ้ยโอม
เฮ้ยปืนมัน
สิ่งปืนร้อน
สิ่งปืนร้อนโอ้ไม่ต้องไปก็ได้นะเพื่อน
ได้แล้วน่ะ
อี
กลับกลับมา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 
เต็มมาก โอเคโอเค ครับเอ้ยไปแล้ว
เออ
โอ้
ไปดิอย่างงี้ไป
ยกี่รถแม่งแรงจ้า
โอมายืน
มีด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 
มีดพังดิ
ขวาที่ล่าสุดทีทีใช้มันดอ
มีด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 
ปืนดีดเหรอ
โดนกูมีดไง อืม
จี จี เวลเพย์เฮ้ย
ไม่เห็นต้องทำอะไรเลย
ไปเยอะ
เออ
เดินเล่น
เฮียแค่วางแท็บแล้วก็นอน